ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางนรดาใจเย็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคมนะคะ โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคมได้จัดทำโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวัน คล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2566 โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เป็นโครงการที่โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน พุทธศักราช 2558 โดยได้นำแนว หลักการจัดการเรียนการสอน โดยดำเนินการ ด้วยกระบวนการ หลักไตรสิกขาอันประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญา มาน้อมนำในกระบวนการจัดการเรียนการสอน บูรณาการในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ทุกกิจกรรม ทุกกลุ่มสาระ เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ นักเรียนเป็นผู้ที่มี คุณธรรมจริยธรรม และมีหลักในการดำเนินชีวิต จึงได้ก่อเกิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนขึ้นมา เพื่อให้ นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เป็นโครงการที่เรามุ่งหวังเพื่อเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนได้ ปฏิบัติตัว ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นการฝึกทั้งประพฤติและปฏิบัติตน ให้ สามารถที่จะมาเป็นแบบอย่าง ให้มาเป็นต้นแบบให้กับ นักเรียน คนอื่นๆได้ ซึ่งโครงการนี้ถือเป็นโครงการที่สำคัญ การจัดการเรียนการสอนหรือการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ถ้าหากไม่มีการลงมือปฏิบัติแล้ว นักเรียนจะไม่สามารถที่จะอย่างรู้หรือไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องและชัดเจน การเรียนรู้ที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติจะเป็นการเรียนรู้ที่ฝังแน่นในตัวของนักเรียนทำให้นักเรียนเกิดทักษะ และสามารถที่จะนำมาขยายผลให้กับนักเรียนในโรงเรียนเดียวกัน และนักเรียนโรงเรียนอื่นๆด้วย ตลอดจนขยายผลไปยัง ชุมชนและก็ผู้ปกครองได้เป็นอย่างดี การปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีสมาธิมีปัญญา ให้มีศีลในการดำรงชีวิตเนี้ย สามารถที่จะต่อยอดให้กับนักเรียน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ในวิชาอื่นๆ ถ้าหากว่านักเรียนไม่มีสมาธิแล้ว การเรียนก็ล้มเหลว เพราะฉะนั้นโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคมของเราจึงได้ มีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาที่ปรึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตลอดจนชุมชนผู้ปกครอง และที่ ทำให้การดำเนินงานของโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคมดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นนี้ ก็เป็นเพราะความร่วมมือบ้านวัดโรงเรียน และที่สำคัญก็คือคณะครูของเรา ครูและบุคลากรเป็นบุคคลที่สำคัญมากในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของนักเรียน ให้นักเรียนสามารถที่จะปฏิบัติตนได้อยู่ตลอดเวลาอยู่กับสติตลอดเวลา เพราะฉะนั้น คุณครูจึงเป็นบุคคลที่ เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียน ดังนั้นโรงเรียนของเราจึงเชื่อมั่นว่านักเรียนที่ผ่านกระบวนการฝึกฝน ในด้านของการเข้า บรรพชาสามเณรซึ่งใช้ระยะเวลา 9 วัน เป็น 9 วันที่มีคุณค่า เป็น 9 วันที่เกิดประโยชน์สูงสุด เชื่อมั่นว่านักเรียนแต่ละคน หรือสามเณรแต่ละรูปที่จะ สึกออกมาแล้วในปีการศึกษาต่อไปเนี้ยจะเป็นต้นแบบให้กับนักเรียน ซึ่งโรงเรียนของเรามีจำนวนนักเรียน ประมาณ 1,000 คน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือกำหนดกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่ง เชื่อมั่นว่าปีการศึกษาต่อไปเขาจะเป็นพี่คนโตและจะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆในการประพฤติปฏิบัติ หรือในการ ที่จะเป็นผู้ที่มีความเสียสละเป็นมีจิตสาธารณะ โดยดำเนินรอยตามหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธศาสนา ในการนี้โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูนิวิตสัทธาคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีวนาราม เจ้าคณะตำบลบางละมุง ที่ให้ความอนุเคราะห์ ในเรื่องของสถานที่ในการฝึกอบรม พร้อมทั้งพระวิทยากร ตลอดจนจัดทำหลักสูตร เพื่อให้สามเณรได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของเพศบรรพชิต ได้อย่างเหมาะสม การครองตนให้มีสติมี สมาธิอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นท่านจึงเป็นบุคคลสำคัญ ที่ช่วยเหลือและให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนวัดบ้านนาในการที่จะขับเคลื่อน โครงการบรรพชาสามเณรให้เกิดขึ้นในทุกๆปี ซึ่งพวกเราคุณครูบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียน จึงรู้สึกซาบซึ้งใน ท่านพระครูที่ให้ความเมตตา กับโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ท้ายที่สุดนี้ ดิฉันนางนรดาใจเย็น ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ขอขอบคุณ คณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ตลอดจนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 กระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานต่างๆที่ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนโรงเรียนวัดบ้านนาเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณค่ะ
ด้วยเดชะสัตว์ จวาจนา และนามา มีองค์สาม ขอจง นิกร พลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้ จะมี อาริวิเศษ พลเดชะเทียมมา ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริเมนมุนินท